บ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมเอาหม้อทอดไร้น้ำมันออกมาเนี่ย มันก็จะมีหนึ่งเมนูที่ผมจะลองทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆ อันนี้เป็นอกไก่ประมาณสามขีดนะครับ อ่า นะ เครื่องปรุงก็จะมี อันนี้เป็นรากผักชีเนาะ ส่วนอันนี้เป็น ใบมันด้วย ใบมันผมจะเอาใส่ หั่นไปด้วยนะครับส่วนอันนี้เป็นพริกไทยดำกับกระเทียมเนาะ อันนี้เป็นซอสฝาเขียวหรือซอสถั่วเหลืองนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เป็นซอสหอยนางรม นะนะหรือว่าน้ำมันหอย ส่วนเกลือก็ประมาณครึ่งช้อนชา ผมใช้แค่นี้นะครับ แต่อันดับแรกเดี๋ยวเราต้องไปโขลกสามเกลอกันนะครับ ก็รากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะ ใส่พริกไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะหั่นอกไก่ให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ จะได้แบบสุกง่ายๆเนาะ อ่า พอเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วนะครับ เอาส้อมจิ้ม เขาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ อกไก่นี่ถ้าไปย่างแบบ ปกติเลยมันจะแข็งอะนะครับมันต้องแบบ พยายามทำให้มันนุ่มๆหน่อย อืม อ่ะทีนี้เราก็จะใส่ เครื่องปรุงทั้งหมดของเราลงไปนะครับ สามเกลอที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ น้ำมันหอย หรือว่าซอสหอยนางรมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ซอสปรุงรสฝาเขียว ผักชีที่บอกเนี่ยนะครับผมจะซอยนะ แล้วก็เกลือเนาะ ทีนี้เราก็จะมาขยำให้เครื่องปรุงมันเข้าไปในไก่นิดนึง ถ้าใครมีนมสดนะนะครับนมจืดอะไรอย่างเงี้ยเอาใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะครับ มันจะช่วยให้ไก่อกไก่นุ่มขึ้นอีกเยอะเลย แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าได้อย่างนี้แล้วเนี่ยใครจะเอาหมักไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับก็จะช่วยทำให้เครื่องปรุงเนี่ยมันซึมเข้าไปได้เยอะกว่าอีกแต่ทีนี้ผมจะไม่หมักนะผมจะเอาใส่ในฟอยล์เลยนะครับ เอากระดาษฟอยล์มานะครับ ที่ต้องใช้กระดาษฟอยล์เพราะว่า เรา อบด้วยกระดาษฟอยล์เนี่ยมันจะทำให้แบบไก่มันนุ่มนะครับ ผมใช้ด้านนี้นะ ทีนี้เราเอาไก่ที่เรา ใส่เครื่องปรุงแล้วลงไปเลย เครื่องปรุงก็เอาลงไปด้วยนะที่มันติดถ้วยเพราะว่ามันจะทำให้หอม ทีนี้เราก็ห่อเลยครับ อ่า พยายามห่ออย่าให้มีรอยแบบรอยรั่ว เพราะว่ารอยรั่วเนี่ย ลมร้อนเข้าไปมันจะแบบ ทำให้ไหม้ได้นะ ประมาณนี้ แล้วผมก็จะคว่ำ แบบนี้นะ แบบนี้เลย ครับ เราก็เอาไก่ วางเลยนะครับ นี่ ผมตั้งอุณหภูมิที่ สองร้อย องศาเลยนะครับ สูงสุดเลย เพราะผมไม่กลัวไหม้ มันมีกระดาษฟอยล์เนาะ แล้วก็เวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ ครบเวลา สิบห้า นาทีที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ อ่า อันนี้ไม่เห็นอะไร โอ <laughs> เค เดี๋ยวไปดู อันนี้มันร้อนนะครับ ต้อง ต้องใช้อุปกรณ์ช่วย อึ๊บ อันนี้น่าจะร้อนอยู่เหมือนกันนะ ร้อนจริงๆด้วยครับ ปั๊บ อืม หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ โอ้โห ควันออกมากเลย จุ๊บ อืม เนี่ยวิธีอบด้วยกระดาษฟอยล์มันจะทำให้ไก่อกไก่นุ่มนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะแห้งมันจะแข็ง ทีนี้จะลองมาชิมให้ดูนะครับ เนี่ยด้านในมันสุกหมดแล้วนะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง อืม โอเค อันนี้นุ่มนะครับ ไม่เหมือนกับตอนที่ย่างแบบซอสเทริยากิเนาะ อันนั้นไม่ได้ห่อฟอยล์ จะแข็งแข็งกระด้างนะครับ โดยมาทอดเหมือนกันนะ อันนี้นุ่ม โอเค เหมาะกับคนที่แบบกำลังแบบลดน้ำหนักทานอกไก่อะเมนูนี้ใช้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีเมนูง่ายๆแบบนี้ที่ทำด้วยหม้อทอดทำง่ายๆนะครับ แล้วก็รีวิวอุปกรณ์ของใช้เล็กๆน้อยๆภายในบ้านนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ